เราดูผ้าทอ250ตะกอไปแล้ว700ไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูผ้าทอ200 2,600ตะกอบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ไม้ข้างบนนี้ก็คือตะกอนะคะ ตะกอคืออะไรก็คือการเก็บลาย ก็มีซ้าย มีข้างล่าง มีขวา และมีคนทอนะคะ เห็นไหมคะ ทั้ง3ที่3พื้นนี้ก็ 2,600 ตะกอเดียวเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เม็ดละเป็นแสนขึ้นนะคะทุกท่าน นี่หนักกว่า700ตะกอนะคะ วันละ3เซนติเมตร เต็มที่แล้วนะ3เซนติเมตรนี้ไม่ได้อู้งานเลยนะเนี่ย
สาม
เต็มที่เลยค่ะ
อยากได้ก็สี่
อ๋อยางได้เต็มที่เลยคือ4ใช่ไหมคะค่ะ
3 ถึง 4 เซน
3 ถึง 4 เซน โอ้ทุกตำแหน่งนะคะสำคัญหมดเลย ยายเหนื่อยไหม
จ้าก็มีบ้างค่ะ
ได้กี่เซนติเมตรคะต่อวัน
วันละ4 เซน 3 เซนจ้า
วันละ 4เซนเต็มที่แล้วเนาะ
จ้า
โอ้ใช้คนทอช่วยกัน3คน
4 คนค่ะ
4คนนะคะ เก็บลายนะคะเป็นลายตัวอย่างแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ได้ใส่ดิ้นทองใช่ไหมคุณยาย อ๋อค่ะก็ปิดไว้ เดี๋ยวมันเปื้อน 1,600 ตะกอหมดเลยค่ะแต่ก็ต่างลวดลายกันไป อุ้ยถ้าได้ใส่สักครั้งในชีวิตเนี่ยนะ แต่ก็ไม่เหลือบากกว่าแรงนะทุกท่าน สามารถจ่ายเงินล่วงหน้าได้ 120,000นะคะบาทต่อเมตรขึ้นไป แล้วแต่ลวดลายนะคะทุกท่านก็สามารถสั่งจองแล้วก็เขาก็จะทำให้เราใช้เวลาอย่างต่ำ2 เดือน ลายนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ 2,600 ตะกอหมดเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศนะคะ มีข้างล่างก็มีนะทุกคน ไหนไปไหนแล้ว นู่นอยู่ข้างล่างนั่น ต้องมีคนคอยเก็บลายอยู่ข้างล่างด้วยนะถึงจะได้ลาย ไม่ใช่มีเฉพาะ บนบก มีเฉพาะบนเทเรส <laughs> ที่นั่งนะคะมีข้างล่างด้วย บอกให้ดูในกระจก
อ๋อ
มันถึงสวย
จ้า ข้างกรมมีเกิดไข่กราวอันนี้เกิดไข่กระนม
อ๋ออันนั้นก็คือ
ด้านในอันนี้เป็นด้านในจ้ะข้างล่างเป็นด้านนอก
ด้านใน แต่ถ้าเราข้างล่างมันจะเป็นด้านนอก
จ้าต้องดูในกระจกจ้า
โอ้โอ้แม่กูโอเคโทษทีค่ะ ออกหน้าทุกท่าน
อันนี้ด้านในค่ะ
ด้าน ในผ้า
ค่ะ
มันจะมีด้านนอกด้านในความเด่นมันจะแตกต่างกัน
จ้า
ขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่ชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณยาย เดี๋ยวเราคงได้เจอกันนะคะ วันนี้สำนางทราเวลเซอร์วิสพาทัวร์บ้านท่าสว่างค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ